ฟุตบอลทีมชาติไทยวืดแชมป์คิงคัพสมัย สิบหก พ่ายจุดโทษอิรัก วันที่ สิบ กันยายน หกสิบหก การแข่งขันฟุตบอลคิงคัพนัดชิงชนะเลิศที่สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี ฟุตบอลทีมชาติไทยทีมอันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก แชมป์คิงคัพ สิบห้า สมัยพบกับอิรักทีมอันดับ เจ็ดสิบ ของโลก โดยเกมในรอบรองทัพช้างศึกเอาชนะเลบานอนมาได้ส่วนอิรักฝ่าด่านอินเดีย รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน คิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า นัดชิงชนะเลิศ ฉัตรชัยบุตรพรหม จี เค ธีราทรบุญมาทัน ซี พรรษาเหมวิบูลย์ กฤษดากาแมน สารัตอยู่เย็น สุภโชคสารชาติ ธีรศิลป์แดงดา บดินทร์ผาลา นิโคลัส มิเกลสัน ยูเซฟ เอเลียส ดอเลาะ วีระเทพ ป้อมพันธ์ เริ่มเกมมาไม่นานถึงนาทีที่ หก จากลูกทุ่มไกลและแนวรับไทยสกัดมาเข้าทางไอเมนกลัดบัน ยิงเข้าไปให้อิรักนำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ จากนั้นช้างศึกเริ่มครองเกมได้มากขึ้นจนถึงนาที สามสิบเจ็ด ธีราทรบุญมาทันเปิดบอลให้นิโคลัส มิเกลสันโขกสุดสวยให้ทีมชาติไทยตามตีเสมออิรัก หนึ่งถึงหนึ่ง เกมในครึ่งหลังนาที หกสิบห้า อิบราฮิมคามิลหลุดมาทางขวาก่อนเปิดให้อัมเยตคาดฮิมยิงให้อิรักนำ สองถึงหนึ่ง และในนาที แปดสิบ ทีมชาติไทยมาได้จุดโทษจากจังหวะที่นักเตะอิรักทำแฮนด์บอลแต่ธีรศิลป์แดงดา ซัดลูกโทษไปติดเซฟนายด่านอิรักพลาดโอกาสให้ช้างศึกขึ้นนำ และอีกสองนาทีต่อมาสุภโชคสารชาติหลุดมาทางขวาก่อนเปิดให้บดินทร์ผาลาโขกให้ ทีมชาติไทยไล่มาเป็น สองถึงสอง จบ เก้าสิบ นาทีไทยเสมออิรัก สองถึงสอง ต้องไปตัดสินแชมป์คิงคัพด้วยการดวลจุดโทษ ผลการดวลจุดโทษตัดสินอิรักชนะทีมชาติไทยไป ห้าถึงสี่ สกอร์รวม เจ็ดถึงหก ทำให้ทีมชาติอิรัก คว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน คิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า เป็นครั้งแรกส่วนช้างศึก ไม่ได้แชมป์คิงคัพเป็นครั้งที่ สี่ ติดต่อกัน ต่อจากปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบสอง สำหรับทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์อีกครั้งโดยมีโปรแกรมจะพบกับ จอร์เจียและเอสโตเนียในวันที่ สิบสอง และวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก